สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติพาเพลินค่ะ บ้านสวนจะลงไปดูข้าวสักหน่อยว่าข้าวพอเกี่ยวหรือยัง เห็นชวนชมออกดอกสวยพาคุณผู้ชมชมดอก ชวนชมก่อนค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้แตกกิ่งแขนงสวยมากค่ะ ไปค่ะ ไปดูข้าวกันเลยค่ะ ข้าวพอเกี่ยวแล้วค่ะ เหลืองอลามเลย แต่ฝนก็ตกติดต่อกันพายุเข้าเนาะ ข้าวก็ราคาถูกถูกค่ะ ถังละ50กว่าบาท ข้าวก็พอเกี่ยวแล้ว ฝนก็ตกติดต่อกันค่ะ ทำไม่เยอะหรอกค่ะเนี่ย4 ไร่ค่ะ4 ไร่ ถังละ50กว่าบาทจะได้กี่บาทเนาะ ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นแหละเนาะ บางครั้งที่เราได้ทำเยอะก็คือเช่านาข้างๆค่ะ เช่านาคนข้างๆเขาให้เราเช่าเราก็เช่า แต่ ช่วงที่ทำนาปีนี่เขาไม่ให้เช่าเนาะเราก็ทำแต่นาเรา4 ไร่ค่ะ และเราก็มีสวนอยู่4 ไร่ก็ ทำไว้ที่ปลูกสร้างด้วยแล้วก็ขุดสระด้วยก็ไป1 ไร่ละก็ไว้ปลูกผักผลไม้ก็3 ไร่ อันนี้นาก็4 ไร่ มัน4 ไร่2 งานแล้วก็ปลูกผักกูดไป2 งานแล้วค่ะ อันนี้ก็ นาข้าวของเราเนาะทำขายบ้างทำกินบ้างอันนี้ล้มค่ะ ฝนตกเนาะฝนตกติดต่อกันข้าวก็ล้ม นะคะ ข้าวล้มแช่น้ำเวลาเกี่ยวนี่จะเป็นข้าวดำเลยค่ะ นี่ค่ะ เอาวิวข้าวเหลืองๆสวยๆ ภูเขาเขียวๆฝาก เพื่อนๆทุกคนนะคะ อากาศครึ้มๆค่ะ ช่วงนี้ก็จะครึ้มๆแบบนี้ละค่ะช่วงเดือนกันยาก็จะครึ้มครึ้ม ครึ้มฟ้าครึ้มฝน พอจะได้ขึ้นมาก็ข้าวล้มแช่น้ำค่ะ ไปค่ะเดินกลับค่ะ ภาพจะสั่นหน่อยนะคะ ข้าวพอเกี่ยวแล้วค่ะต้องโทรนัดรถมาเกี่ยวข้าวแล้วค่ะแต่ข้าวก็แช่น้ำฝนก็ตกลิน กว่าจะได้3 เดือน4 เดือนพอจะได้ขึ้นมาก็เป็นลักษณะนี้แหละค่ะคือชาวนาค่ะ ชาวนาเราเนาะ อันนี้ไม่ล้มค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมนะคะ แวะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้บ้านสวนด้วยนะคะ คลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ